สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสถานการณ์การบวกและการลบ2ขั้นตอนนะคะ ตอนนี้เป็น2ขั้นตอนแล้ว เมื่อ2ขั้นตอนอย่างน้อยเราต้องมีตัวเลข3ตัวด้วยกัน ข้อนี้มันมี4ตัว เขาให้คำตอบเรามาแล้วนะคะ เราไม่ต้องหาคำตอบ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า101เลยนะคะ พร้อมนะคะ ข้อที่1เขาให้เราเขียนประโยค สัญลักษณ์จากสถานการณ์ แม่ค้ามีทุเรียน 40 ผล ขายไป 15 ผล ซื้อมาเพิ่ม 30 ผล ทำให้แม่ค้ามีทุเรียน 55 ผลแสดงว่าแม่ค้าต้องมีทุเรียนเท่ากับ 55เราใส่ไว้ก่อนเท่ากับ 55 เห็นไหมคะ เมื่อมี 3 ตัวเลข เราต้องมีวงเล็บนะคะ เพราะมัน2ขั้นตอนเหมือนที่เราเรียนมาข้างต้นนะคะ นักเรียนมาดู 40 ผลน้องเขียน 40 เลย ขายไป 15 แสดงว่าขายไปคือลบไป 15 2ตัวแล้วใส่วงเล็บซะก่อน ต่อไปซื้อมาเพิ่มบวกหรือลบคะซื้อมาเพิ่ม บวก 30 ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้วที่มีคำตอบมาเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องหาคำตอบนะคะ ต่อไปข้อที่2 เพชรมีเงิน 80 บาท เขียนไว้เลย 80 บาท ซื้อสีไม้ ซื้อสีไม้บวกหรือลบคะ ลบ 23 2ตัวแล้วใส่วงเล็บก่อนได้เลย จะได้ไม่มั่วนะคะ ต่อไปซื้อสมุดบวกหรือลบคะ ลบ 15 ทำให้เพชรเหลือเงินกี่บาทคะ เท่ากับ 42 บาท เหลือเงิน 42 บาท ต่อไปข้อที่3 พลอยมีเงิน 100 บาท นำไปซื้อไม้ปิงปอง 72 บาท คุณย่าให้อีก 160 บาท พลอยเหลือเงิน 188 บาทใส่พลอยเหลือเงินก่อนก็ได้เท่ากับ 188น้องก็เขียนเลย 100 นำไปซื้อไม้ปิงปองบวกหรือลบคะ ลบ ซื้อกี่บาท 72 ลบ 72ใส่วงเล็บซะก่อน ต่อไปคุณย่าให้อีกบวกหรือลบคะ บวก 160 เท่ากับเหลือเงิน 188 บาท ได้นะคะ ต่อไปข้อที่4 ครูทับทิมมีสมุด 200 เล่ม นักเรียนนำมาสมทบอีก 100 เล่ม นำไปบริจาค 278 เล่ม ครูทับทิมเหลือสมุด 22 เล่มเหลือเท่าไหร่คะ 22 เท่ากับไว้ก่อน ได้นะคะ ต่อไปครูทับทิมมีสมุด 200 เล่ม นักเรียนนำมาสมทบได้เพิ่มหรือได้ลดคะนำมาสมทบ ได้เพิ่มก็บวกด้วย 100 ได้ 2 ตัวแล้วใส่วงเล็บซะก่อน นำไปบริจาคบวกหรือลบคะบริจาคลบ บริจาคไป 278 เล่ม ก็จะเหลือเท่ากับ 22 นักเรียนทำพร้อมครูได้เลยนะคะตรงนี้ ต่อไปข้อที่ 5 ลุงเลี้ยงไก่ตัวเมีย 180 ตัว เลี้ยงไก่ตัวผู้น้อยกว่าไก่ตัวเมีย 19 ตัว ซื้อไก่มาเพิ่มอีก 7 ตัว ลุงเลี้ยงไก่ตัวผู้ 168 ตัว มีไก่ตัวเมียคือ 180 ไก่ตัวผู้น้อยกว่าตัวเมีย ตัวผู้น้อยกว่าตัวเมีย เรามีตัวผู้ 168 ตัวใส่ได้เลยเท่ากับ 168 ไก่ตัวผู้น้อยกว่าตัวเมีย อันนี้ตัวเมีย ถ้าเราเอาไปบวกจะได้ไก่ตัวผู้น้อยกว่าตัวเมียไหม ไม่นะคะ เราต้องเอามาลบ ลบด้วย 19 ซื้อมาเพิ่มอีก 7 ตัวก็บวกเพิ่มเท่ากับ 168 นะคะ อันนี้หน้า 101 นักเรียนทำของครูไปได้เลยนะคะ ต่อไปหน้า 102 โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ2ขั้นตอน ทีนี้นักเรียนต้องทำนะคะ เห็นไหมคะ มีตัวเลข 3 ตัวเลขเท่านั้น หมายความว่าเราต้องหาคำตอบ เพราะเขามีคำถามมาเห็นไหมคะ มีคำว่ากี่ เขาถามเรา เราจะต้องตอบนะคะ มาดูพร้อมกัน ครูทับทิมมีไม้บรรทัด 156 อัน น้องเขียนเลย 156 อัน คุณนำมาเพิ่มอีก 74 อัน คุณนำมาเพิ่มบวกหรือลบคะ บวก 74 ได้ 2 ตัวแล้วใส่วงเล็บซะก่อน ต่อไปครูทับทิมนำไปบริจาค ลบนะคะ เพราะไปเอาไปบริจาค 180 อัน ครูทับทิมเหลือไม้บรรทัดกี่อันเรายังไม่ทราบ เราต้องใส่ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปนักเรียนก็ต้องดูในวงเล็บก่อน 156 บวก 74 น้องไปทดในกระดาษทดได้เลยนะคะ 156 บวก 74 ให้เราทดในแนวตั้งจะได้ง่ายนะคะ 6 บวก 4 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 5 บวก 7 ได้ 12 บวกกับทด 1 เป็น 13 3 ทด 1 1 กับทด 1 เป็น 230 นักเรียนก็มาใส่ตรงนี้เลย 230 ลบด้วย 180 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ต่อไปนักเรียนก็ทำต่อเอา 230 ลบ 180 เราก็มาทด 230ลบ180 0ลบ0ได้0 3ลบ8ลบได้ไหมคะไม่ได้ต้องกระจายมาเป็น13กระจายมาจาก2 2เหลือ1 13ลบ8นับ8ไปหา13 8แล้ว9 10 11 12 13ได้5 1ลบ1เหลือ0เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ230ลบ180เท่ากับ50คำตอบคือ50นะคะ ข้อที่เหลือน้องลองทำดูนะคะทำเองทำเหมือนข้อที่1แบบนี้เลยนะคะตั้งหน้า102หน้า103นะคะ เรา ทำเฉพาะตรงนี้ก่อนนะคะการบวกกับการลบ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปการบวกลบคูณและหารนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ